สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และสวัสดีอีกรอบหนึ่งคือสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ผู้ชายขอให้ล่ำๆยาวๆ เบื่อๆนะครับ ส่วนผู้หญิงขอให้น่ารักกันทุกคนนะครับ และยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม People in the Dark Someone in the Woods นะครับ มีคนอยู่ในความมืด และมีบางอย่างอยู่ในป่า คนนี่หมายถึงไอ้3คนนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ยืนโบกมือแล้วก็ ทำเพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่า อะไรอยู่ในความมืด และอะไรที่อยู่ในป่านะครับ ไม่รอรีและรีรอจัดไปนะครับ ฉันอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเคาะที่หน้าต่างนะครับ เมื่อฉันเดินไปเปิดประตู ฉันก็เห็นกับเพื่อนเก่า พวกเราอยู่ในชั้นเรียนเดียวกัน แต่ฉันก็ชอบพูดตลกเกี่ยวกับเขา เพราะว่า เขาอะไรวะ เอ้ามันบูลลี่ปะเนี่ย มีแบบเรียกว่าอะไร เป็นน้ำหนักที่เกินหรืออะไรประมาณเนี้ย บูลลี่แหละ แล้วเขาก็ชวนฉันไป ล่าสัตว์ ฉันตอบตกลง ฉันก็แพ็คกระเป๋าแล้วฉันก็ไปเลย เฮ้ย ใจร้อนไปปะเนี่ย เพื่อนเก่าที่มึงไม่เคยบูลลี่เขาแล้ว มาชวนมึงไปล่าสัตว์แล้วมึงไปเลยนะ เราเป็นคนยังไงอยู่เนี่ย แล้วดูเหมือนจะมาใกล้ถึงแล้วมั้งเนี่ย อยู่แบบป่าล้อมรอบแล้วอะ ผมว่าน่าจะใกล้ถึงอะบรรยากาศมันใช่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย บอกแล้วผมขับรถอะเละตลอด ข้างหน้าอะไรวะเนี่ย อ๋อ รถชนเหรอ อะไรอะ มีป้ายบอกให้หยุดด้วยนะครับ ด้านขวามีรั้วว่ะ กูจะไปยังไงวะเนี่ยกูชนแม่งเลย ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมลองลงไปเช็คดูก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไรวะ อุ้ยเมาส์เร็ว ป้ายบอกให้หยุด ไม่ได้ชนนี่ เหมือนจะมีรถคนนอนรถมาจอดขวางแล้ววะ ทำไมด้านหน้ามีอะไรทำไมถึงไม่ให้เราไป เอาแล้วดิ Stop for contacting เป็นรถแบบคนดูแล ป่าไม้แถวนี้หรือเปล่า อุ้ยแล้วมีจาน ดาวเทียมหมุนอยู่ อยู่ที่นี่แหละ Red for Sky Forest ฉันว่าฉันต้องเปิดประตูนี่ แล้วนั่นแล้วจะไปยังไง จ้วงไปเลย ไม่ได้นะครับ บอกให้เราเข้าไปในบ้านหลังนี้วะ เฮ้ย บ้านใครก็ไม่รู้นะ เฮ้ยอาจจะเป็น บ้านคนที่คอยเฝ้าระวังแถวนี้เขาอาจจะมีกุญแจก็ได้ เข้าไปดู สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย มีรูปภาพ ประภาคาร นี่เป็น Fear the Fathom เนี่ย จะบอกนะเป็นเกมเดียวกันไม่น่าใช่ I want to believe ฉันต้องการให้เชื่อเหรอ อุ้ย ลุง โอเคถือซองแฝดนะเนี่ย ลุงก็ยืนในบ้านอยู่เลยวะ น่าจะเป็นคนที่ดูแลที่นี่แหละ สวัสดีครับลุง ทำไมแกต้องทำให้ฉันกลัวด้วยเนี่ย ฉันคิดว่า เป็นพวกคนบ้าซะแล้ว ไม่บ้านะครับ ผมไม่ได้บ้านะ มาเที่ยวเฉยๆประโยคแรกบอกว่าคุณหมายถึงยังไงเนี่ยคนบ้าอันที่สองก็บอกว่า คือผมแค่ต้องการจะผ่านประตูด้านนอกไปครับอะไรคือคนบ้าวะเอาเป็นผ่านประตูแล้วกัน แล้วเอ็งซื้อตั๋วหรือยังล่ะ อ๋อแน่นอนครับผมซื้อมาแล้ว โอเค งั้นก็เข้าไปได้เลย แต่ว่าต้องระวังตัวหน่อยนะ มีผู้คน หายตัวไปในป่า อ้าว ลุงเตือนแล้วผมว่ากลับบ้านดีกว่า เนาะไม่ต้องไปหรอกเพื่อนโกงเพื่อนเก่าไม่ต้องไปเจอหรอก เพราะกูไม่อยากหายไปตัวไปเหมือนคนอื่น ขอบคุณครับลุงไปแล้วนะ เดี๋ยวไปหายตัวก่อนไม่ใช่เดี๋ยวไปล่าสัตว์ก่อน งั้น ก็ต้องเปิดประตูได้เลยดินั่นไง ว่าเราไม่น่ารถเข้าไปได้ปะเดินไปเลยแล้วกัน ลุง ผมไม่มีไฟฉายอ่ะยืมหน่อยได้ไหม เฮ้ยมันปลอดภัยเดินเข้าไปเลยโอเค ลุงว่าไงผมก็ว่างั้นครับ แล้วมึงเดินป่ายังไงไม่เอาไฟฉายมาวะ ไม่พร้อมเลยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมีงูเงี้ยเขี้ยวขอ ฉกตายเลยเนี่ย แล้วหมอกอย่างลงนะครับ แต่ประเด็นคือเงียบมาก โอเคเดินตามทางมาก่อนแล้วกัน คือถ้าเป็นผมนะเจอเฮ้ย เจออะไรแบบนี้กูไม่เข้ามาหรอก เชี่ยนี่มันพาคาในรูปเลยนะว่า เราเข้าไปได้ปะ เราเข้าไปสำรวจหน่อยดิ ขี้เสือกงี้พลาดไม่ได้อยู่แล้ว ขึ้นไปเลย ไม่ใช่ขึ้นไปโดนยิงนะเขานึกว่าแบบเป็นพวก ลักลอบตัดไม้อะไรอย่างงี้ แต่ผมผ่านมาได้แล้ว คนทั้งหมดนี้ไม่น่าจะทำอะไรเรา สวัสดีครับเอ้ย อะไรวะมืออะไรวะนะ อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck เฮ้ย แอบดูดิอะไรวะฮะ อ๋อเหี้ยอะไรเอเลี่ยนเต้นอะไรวะเนี่ย คอสเพย์เหรอ สวัสดีครับ โอ้โหไม่ใช่หนึ่งถึงสาม ไอคนกลางอะมันมาเพื่อนเลย สวัสดีครับผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย อะไรแล้วเพื่ออะไรมาเต้นบนประภาคาร ประภาคารนะไปดูเหตุการณ์ไฟป่าไม่ใช่เหรอ อะไรวะครับเนี่ย คุยกับเอเลี่ยนก็ได้ผมจะคุยกับมันรู้เรื่อง ไม่เคยคุยเดี๋ยวกูปิดลำโพงแม่ง อ้อ คนไหนเต้นวะ หาปุ่มกดเต้นกันอุ้ยแจมด้วยคน เพลงแม่งมันเกินไม่ไหวละ เนี่ยขาเริ่มกระดิกแล้วเนี่ยอุ้ยกำลังห้ามใจตัวเองว่าไม่ให้เต้นอยู่ อะไรวะกูมาเจออะไรวะเนี่ย กูมาล่าสัตว์ไม่ใช่วะ แล้วอะไรคือการมาเจอเอเลี่ยนยืนเต้นกับคนตรงกลาง แต่คนน่ะมันสุดมันกับเพื่อนเลย อะไรงงวะเอ้ยปล่อยพวกมันเต้นไปแล้วกัน เราเดินตามทางวันนี้ไปก่อนดีกว่า ไม่ไหวจะเคลียร์ เรื่องนี้อาจจะมี เอเลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมว่าเป็นไปได้ครับ เอ้าเราเดินมาถึงละ ตลอดที่ฉันเดินมาฉันก็ได้คิดถึงเรื่องที่ฉันคุยกับกาด มันทำให้ฉันขนลุกเลย เกี่ยวกับเรื่อง คนที่ ถูกฆ่าเหรอในป่าฟอเรสต์ครับ และตำรวจก็ไม่ยอม ทำอะไรสักอย่าง แต่ฉันจะต้องไป บอกเพื่อนของฉันมั้งเกี่ยวกับ เรื่องนี้ ในปี 1999 เฮ้ยย้อนอดีตว่ะ ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เริ่มต้น การหายตัวไปของ ป่านี้แน่นอนที่แบบคนเริ่มทยอยหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สุดกับไปสึงนาที เรามาเป็นใครครับเนี่ย อาจจะเป็นคนแรกที่ หายตัวไปในป่านี้ก็ได้นะครับ เอาละเดินเข้าไปในป่าเลยดีกว่า ไม่รอรีและรีรอ มีเสาไฟฟ้าแบบนี้ผมว่าน่าจะต้องมี หมู่บ้าน หรือไม่ก็บ้านอะไรสักอย่างที่แบบ ใช้ไฟฟ้าเยี่ยมเลย ตรงนั้นมีบ้าน นั่นไง แจ๋วดีครับ มีบ้านคนจริงด้วยวะ ดูเงียบๆวะ เราควรจะเดินไปเปิดประตูเขาไหมอะ เฮ้ยเฮียเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเนี่ย หรือว่าเพื่อนเก่าเหรอวะ หรือว่านี่ เรายังเป็นตัวเราอยู่ เดินมาก็เดินไปคืออะไรวะ คุณครับ คุณอยู่ตรงนั้นอะ เอ้าหายไปแล้ว เฮ้ย อะ แล้วเป็นอะไรติดเต้นกันทุกคนไอ้นี่เต้นกันเด้าลมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีสายด้วยเฮ้ย เอาไงดีวะ ไอคนข้างหลังที่มันเดินผ่านไปผ่านมาก็แปลก ไอคนที่แม่ง ยืนเต้นเล่าออกไฟนี่แม่งก็แปลก ชิบหายแล้วกูเจอแต่อะไรแปลกๆวะเนี่ย ก่อนจะเข้าไปคุยพวกมันผมว่า เรามาสำรวจบ้านกันดีกว่า อุ้ย มันปกติป่าวะเราเข้าไปคุยดิคุณครับ อ้าว ไม่ยอมคุยกับเราด้วยครับ ไม่คุยก็ไม่คุยแต่ไม่กลัวแล้วกัน ประตูมันล็อกอยู่สิ ว้าแย่จังเลย อาจจะไม่ใช่บ้านของเรา งั้นผมลองเข้าไปคุยกับไอ้เต้นกระเด้าลมนี่ก่อนอุ้ยอ๋อเปิดเพลง โอ้โจโจ มันดิมันดิมันดิ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณ ถูกเชิญมาที่นี่ด้วย แต่ว่าตอนนี้คุณคงจะจำเรื่องราวเกี่ยวกับตอนเด็กได้ใช่ไหม นี่น่าเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าวะ แต่ว่าเรายังไม่เข้าใจในการที่จำเรื่องราวในตอนเด็กได้คืออะไรวะ งั้นเราเป็นคุยเรื่องเกี่ยวกับการคุยกับเราครับเกี่ยวกับคนที่หายตัวไปในป่าอันที่สองคือใช่เลยกูจำได้ป่ะ เอาเป็นเรื่องนี้แล้วกัน เรื่องอะไร เราบอกว่า ก็เป็นเรื่องที่คนเริ่มหายตัวไปในป่าไงอะ น่ากลัว นายต้องดูแลตัวเองหน่อยละโอเคขอบคุณมากถ้าตอบแค่นี้ไม่ต้องตอบก็ได้ ลุงนี่ดูขึงขังวะผมว่าจะต้องมีอะไรแน่นอน น่าจะเป็นเพื่อนเราแหละ เฮ้ยนายจะมาถึงที ฉันคิดว่านายจะลืมไปแล้วเนี่ย เฮ้ยสวัสดีอันนี้เป็นประโยคแรกบอกว่าเฮ้ยสวัสดีเจ้าอ้วน ทำไมคิดว่าฉันจะลืมล่ะอะไรเงี้ยบอกใช่ฉันไม่ ลืมเกี่ยวกับที่นี่หรอก อย่างที่นายคิดน่ะอะไรเงี้ย เอาเป็นหวัดดีกันแล้วกัน ของเราไม่ลืมหรอกว่ามึงชวนกูมาล่าสัตว์ ฉันชวนเพื่อนคนอื่นมาด้วยนะทอม แล้วก็คารอล หรือคราวผมอ่านไม่ออก ใน ไม่รังเกียจเหรอ เอาเป็นอะไรดีวะเออใช่ฉันไม่ได้รังเกียจอะไรนะกับเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยเอาเป็นอะไรดีวะ เออไม่รังเกียจแล้วกัน ตอบว่าเพื่อนที่ดีที่สุดมาดูแปลกๆเออบ้านนายอยู่ตรงข้ามกับ กองไฟเนี่ย โอเคขอบคุณมากเพื่อน ตรงข้ามกองไฟคงจะต้องเป็นหลังนี้แน่เลย คนนี้อาจจะเป็นทอมไอคนนู้นอาจจะเป็น นั่นไงไม่มั่นใจว่าคราวหรือว่าคารอลอ่านยังไงวะน่าจะคราว คราวเพื่อน หรือว่า คราวมันอาจจะโกรธในเราหรือเปล่าวะ เราแบบเป็นคนพูดจาไม่ดีแล้วพูดจาแบบบูลลี่เขาเลย ให้คุยกับเพื่อน คุยแล้วดิ คุยไปแล้วไม่ใช่หรอ หรือแต่เนี่ยนะไม่คุย ไล่ตามมันกัน เฮ้ย เพื่อน เอ้ามันบอกให้เราเก็บไฟฉายวะ Take a flashlight ขอบคุณมาก แล้วอยู่ดีก็ให้เราเก็บไฟฉายซะงั้น แปลกดีเหมือนกันวะไอ้นี่ เอาง่ายๆคือแปลก3คนนะพวกเนี้ย ไม่มีใครดีๆสักคน เราเข้าบ้านแล้วกัน แจ๋ว เดี๋ยวเวลาฉันต้องนอนแล้วล่ะไป4 ทุ่มก็ควรจะต้องนอนแล้วนะจริงเรากลับมาเหนื่อยๆก่อนจะนอนแล้วว่า เราควรจะอาบน้ำก่อนนะ มีห้องน้ำ เนี่ยโซนอาบน้ำโอ้ โหเป็นฝักบัวมันเป็นห้องน้ำเล็กๆเลยอะ อาบน้ำไม่ได้นอนเลยเหรอโอเคได้ครับนอนก็นอนเลย เป็นคนซกมกอยู่แล้ว เฮ้ย ฉันว่าฉันต้องไปเข้าห้องน้ำหน่อยแล้ว เฮ้ยไวเลยปวดเยี่ยวเยี่ยวแตกโอ้ย ปวดเยี่ยว เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะเสียงใครร้อง เสียงก็โดนโลมายัดตูด อ๋อไอพวกนี้แม่งเรื่องปาร์ตี้ด้วยอันนี้ฝนตกหรือหิมะ เฮ้ย เสียงมาจากในบ้านข้างหน้าครับทุกคน โดนลงมายัดตูดแน่เลยเพื่อนเราวะไปดูก่อนเพื่อน เฮ้ยโดนโอ้โหโดนหลายดอกเลยดิ ชิบหายแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ย อ๋อประตูบ้านที่เราล็อกอะ อุ้ย พระเจ้าช่วยใครวะเนี่ย เฮ้ยใครวะดูไม่ออก โดนตัดแขนตัดขาหมดเลย ชิบหายแล้ว คนร้ายอยู่ไหนวะ อุ้ย เฮ้ย ไม่รอดเหรอ โอ้ยฉันหัวฉัน เราโดนเคกหัวเหรอ เฮ้ยกูว่าหนีเหอะไหนว่าทางไปวะ เฮ้ยใครวะเพื่อนเราวะไม่น่าใช่นะเพราะว่า มันดูตัวใหญ่มากเลยอะต้องมาใส่เสื้อสีแดงนะครับ เอาแล้วดิ เฮ้ยบ้านเราเหรอ ต้องการกุญแจสีเทา อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นมั้ง เห็นปะวะจูก่อน ชะแวะไปฝั่งนี้ก่อน กลับเลยกูรีบ ไม่ได้ด้วย ดูเหมือนจะต้องไล่เปิดบ้านแต่ละบ้านนะครับ แต่ผมไม่เห็นความเป็นไปได้ของกุญแจแล้วว่าอยู่ตรงไหน ไหนกุญแจวะ ซ่อนไปในต้นไม้เปล่า ระแวงว่ะ ไหนกุญแจวะ บนโซฟานี่เปล่า เฮ้ยนี่ไง แจอะไรอะ ไม่บอกว่ะแต่ว่าดูเหมือนเป็นสีสนิมสนิม บานนี้ล็อกนะ มันอยู่ไหนวะนะไอ้นั่นอะ มองหาเจอก่อนตอนเนี้ย อาจจะเดินตามเราไปหรือเปล่าเมื่อกี้ ไหนละวะ อุ้ยเชี่ย สัตว์เอ้ย เย็ดเป็ด ชูมาก่อน แล้วม้วนหลังไง ม้วนหลังหนึ่งตลบไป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 เถอะไปเถอะ เฮ้ยเฮ้ย แม่งมีย่อด้วย ฮ่าฮ่าเสร็จกูสัตว์เดินไปทางนู้นอะ เสร็จโจเหยียดแม่ไม่ให้บานนี้ครับ หลังไหนวะมันมี3หลังมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ แง้มมัน เฮ้ย ผมว่าหลังนี้ใช่ ใช่ดิมันมาทางนี้ด้วยใช่เลย เฮ้ยเหมือนมันรู้อ่ะมันดักหน้าเลย เกินไปปะเนี่ย ไม่ซ้ายก็ขวามันน่าจะอยู่ ขวาปะวะเดินเลยไปยังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเห็นหลังไวๆเมื่อกี้ งั้นเราไขเลยแล้วกันครับน่าจะได้อยู่ กุญแจสนิมกดอะไรใช้วะเอ้า เอ้า อุ้ยขอโทษครับมันกดแท็บแล้วมันเริ่มใหม่อ่ะงั้นเดี๋ยวผม ขออนุญาตเก็บกุญแจแป๊บนึง เวลาสมควรเปิดบ้านหลังแรกได้แล้วครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าด้านในคืออะไร อ๋อเรากลับมาหลังเดิมเหรอ เราเข้ามาในนี้เพื่ออะไรวะ มีอะไรนี้ที่เราควรจะเอาไป กูเข้ามาทำไมเนี่ย กุญแจเหรอ เปิดไม่ได้อ่ะองเกะ เฮ้ยให้เราเข้ามาทำไมวะ ซ่อน ไม่ได้นะ กดอะไรไม่ได้เลยแต่ว่า ทำอะไรกับคนที่นอนตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วย ทำไงอ่ะ คืออะไรวะ เมื่อกี้เราหยิบอะไรมาวะ คืออะไรอ่ะ เราหยิบอะไรแถวไหนมา แถว ตรงห้องครัวเมื่อกี้นะเนี่ยตรงเนี้ย คืออะไรวะ ไม่รู้แหละ เราอาจจะได้ของดีมาซึ่งผมมองไม่เห็น งั้นเราควรจะไปบ้านตรงกลางไหม เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน โอ้แม่งเห็นวะ น้องร้อยมันเดินผ่านไปก่อนอะ ไอ้เหี้ยเห็นไอ้สัตว์โอ้ บอกแล้วว่าตามแจตามแจจัดจัด ตามแจโคตรโคตร เหี้ยแล้วแล้วแม่งวิ่งไม่หยุดเลยบอกเลย เนี่ย แล้วกูจะหลุดยังไงอะรอบเนี้ยนอกจากจะ แบบวิ่งเข้าบ้านนะครับแล้วก็ปิดประตูได้เลย ผมว่าน่าจะ work หรือเปล่าต้องลอง งั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าบ้านหลังเดิมก่อน น่าจะเป็นทางเดียวที่หลุดมั้ง เฮ้ยเปิดประตูพอดี อ๋อโอเคได้กุญแจเหี้ยมองไม่เห็น แล้วเป็นไรชอบเก็บของไม่ติดเนี่ย ได้กุญแจเกรมาครับสีเทาก็ต้องเป็นบ้านหลังตรงกลางถ้าเป็นตอนแรกคือบ้านเราแหละแต่ทำไมมันมองไม่เห็นวะมันเดินมาเก็บแต่ว่ามองไม่เห็นนะ แต่แม่งวิ่งติดบังอยู่ตรงเนี้ยเชี่ยละ โอ้โหดักประตูเลยดิ โอ้โหเหี้ยเกิน โอ้โหยอม พี่แกบักใส่ผมอีกแล้ว ไม่นะ ยอมก็ได้ ไม่ยอมเนี่ยโดน แล้วผมเข้ามาแล้ว โทรศัพท์อยู่ที่ไหนที่ต้องโทรหาตำรวจแน่นอน โทรศัพท์มันไม่น่าอยู่ในห้องน้ำอยู่ไหนวะ ก็ต้องบนหัวเตียงเฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ โอเคได้โทรศัพท์แล้วครับโนเกีย หลังจากนั้นฉันก็โทรหาตำรวจนะครับ เพื่อนของฉันต้องการที่จะฆ่าฉัน แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าน่าจะไม่สำเร็จ แล้วตำรวจก็มาถึงภายใน10 นาทีครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พาฉันไปที่ร้านกาแฟแล้วก็เริ่มน่าจะ ถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ฉันบอกว่า เพื่อนของฉันร่วมที่จะฆ่าฉันเพราะว่า เรียกว่าอะไรวะ น่าจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราเคยบูลลี่พวกมันในตอนเด็กอะไรเงี้ยแหละ คิดว่าน่าใช่ บอกแล้วมันไม่ปลอดภัยหรอกการที่แบบเรา เรียกว่าไงอะเราเคยไปทำอะไรกับใครไว้อะไรเงี้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกการกระทำ มีผลตามมาเสมอ บอกเลยว่าโดนจัดคำนี้ ถ้าแปลผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ซับให้อีกทีนึงนะถ้าผมแปลไม่ถูกหรืออะไรเงี้ย เพราะผมแปลด้วย Google วิเพลงอย่างเพราะอะครับ แล้วตอนนี้คือเรากลับบ้านได้เลยปะหรือว่าไง คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าวะผมยังงงอยู่เลยว่ามันคือใคร ลองคุยกับคนในร้านดิไม่ได้ด้วยนะ นี่คืออะไรนะ beatbox หรือไง โอ้ยเข้าหน้าเหมือนกัน ฮะ เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ย โอ้ เชี่ย คือแม่งก็ตามเรามาไม่ตามมาได้ไงวะ เฮียมาตามแม่แอบอยู่ในห้องน้ำเย็ดแม่ โอ้โห โอ้โห ลงทุนมาก สุดเกิน สงสัย เพื่อนเก่าเราคือแบบแค้นเราจริงๆครับกับการที่เราไป เรียกว่าบูลลี่ก็ได้นะจริง เราไปบูลลี่ พวกเขาในตอนนั้นอะนั่นแหละดูทรงคือแบบว่าลวงเราไปฆ่าเพราะว่าแค้นเราใน เมื่อตอนที่เรายังเรียนอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จบลงมาแล้วครับสำหรับเกม People in the Dark Someone in the Woods นะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผม ไปหาเกมแบบ แนวๆนี้มา เล่นให้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีมีชัย โชคชัยมีบัวครับ